หายใจออกก้มหน้าโก่งหลังเก็บคางชิดอกตามองสะดือ หายใจเข้าแอนตัว หายใจออกก้มหน้าโก่งตัว หายใจเข้าแอนตัวแล้วเงยหน้ายืดอกขึ้นมา หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า แล้วหายใจ ออก หายใจเข้าหน้ามองตรง หายใจออกงอศอกลงแล้วประสานมือไว้แบบนี้นะคะหุบเข่าเข้ามาใกล้กันนิดนึง ให้ตำแหน่งข้อหัวไหล่กับข้อศอกตรงกัน หายใจเข้าให้ลึก หายใจออกยกขาขวาขึ้น ยืดหัวไหล่ขึ้นมา ขาตึงช่วยยกกระชับก้นนะคะ กระชับต้นขาด้านหลัง แขนแข็งแรงด้วยนะคะ ยืดขึ้นมา ท่านี้ไม่ยากนะคะ ได้กล้ามเนื้อก้นนะยกกระชับก้น หายใจเข้าวางขวา หายใจออกยกซ้าย ยืดหัวไหล่ขึ้นมา หายใจเข้าวาง ท่าต่อไปอาจจะเพิ่มความยากขึ้นสักนิดนึงนะ ใครไม่ได้นะ นั่งรอดูก่อนนะคะนะ สำหรับผู้สูงวัยอาจจะเวียนหัวนิดนึงนะคะ ใครไปต่อได้นะ ตั้งปลายเท้า แล้วยกก้นขึ้นอยู่ในท่าปาโลมา ก้มศีรษะกดไหล่ เดินเท้าขึ้นมาหนึ่งฝ่าเท้ากดส้นเท้าลง ใครวางส้นเท้าไม่เป็นไม่เป็นไร ไม่ได้ไม่เป็นไร ดันเข่าไปด้านหลังให้ขาตึง แล้วก้มศีรษะลง ศีรษะไม่วางที่เสื่อนะคะ แค่เฉียวเฉียว สายตามองไปเท้าเอาไว้ ดันสะโพกขึ้น ดันก้นขึ้น แล้วกดไหล่ลง นิดนึง นิดนึง หายใจเข้า หายใจออกยกขาขวาอีกรอบ ดันขาซ้ายไปด้านหลังให้ตึง ใครวางไม่ได้อาจจะเขย่งไว้ อ่ะ ดันให้ตึง นิดนึงนะคะ หน้าเด็ก หน้าเด็ก อ่า หายใจเข้าวาง ขาขวา ดันขาขวาให้ตึง หายใจออกยกขาซ้าย อ่า นิดนึง จะรู้สึกสลายไขมันที่น่องต้นขามากเลยนะจ๊ะ ตึงสุดๆ หายใจเข้าวางแล้วหายใจออกพักด้วย ท่าเด็กอีกหนึ่งรอบ อ่ะหายใจเข้าโยกตัวกลับขึ้นมานะจ๊ะ หายใจออกตั้งปลายเท้า โด่งสะโพกขึ้น ท่าสุนัขก้มหน้า ท่านี้ยืดได้ทั้งตัวเลย ข้อมือ แขน หัวไหล่ หลัง เอว สะโพกนะคะ ต้นขา นะ เข่า น่อง ข้อเท้า ฝ่าเท้า นะคะ วอร์มน่องสักนิดนึง ขยับส้นเท้า สลับไปมา อ่า เสร็จแล้วกดส้นเท้าลง ก้มศีรษะลง หายใจเข้าให้ลึก หายใจออกยกขาขวา สำหรับท่านใดที่เวียนหัวเงยหน้าไว้ได้นะ หรือรอก่อนก็ได้นะ เงยหน้าไว้ ใครไม่เวียนหัวก้มศีรษะมองไปเท้าซ้ายไว้ ท่านี้จะมีความยากเข้ามานิดนึงนะคะใครไม่ได้เอาแค่นี้พอครูปูบอกก่อนนะ เอาแค่นี้พอ ใครไปต่อได้เปิดสะโพกขางอขาขวาอย่างนี้เยอะๆ แล้วมองลอดใต้ท้องแขนซ้ายมา ให้เห็นส้นเท้าขวาเนี่ยเห็นไหม อ่า ใครอยู่แค่นี้ได้เอาแค่นี้ก่อนนะ เอาแค่นี้ก่อน แต่ถ้าใครไปต่อได้นะ ครูปูไม่รู้นะ อาจจะมีคนไปต่อได้ คนเคยฝึกมานะ ค่อยๆหย่อน ใครไม่ได้อยู่แค่นั้นพอ ส้นเท้าขวาลงเขย่งไว้แล้วยกสะโพกดันอกอึ๊บ เงยหน้า มองตามมือ ดูก่อนก็ได้นะคะ ดูไปก่อนก็ได้ แล้วหายใจเข้ากลับมา ดาวด็อก แล้วสอดขาขวาเข้าใต้ขาซ้าย สอดเข้ามาข้างใต้ บิดตัวมาเป็นแพลงข้าง ยก แขนซ้ายขึ้น เกร็งท้องเรายกสะโพก ประมาณสิบวินะ อ่า แล้ววางกลับไป downward dog เหมือนเดิม สุนัขก้มหน้า หายใจเข้าเราจะเริ่มข้างซ้าย หายใจออกยกซ้ายใครไม่ได้เอาแค่นี้พอนะจ๊ะ ดูครูปูไปก่อนนะ ค่อยๆฝึกค่อยๆทำดูวิดีโอหลายๆรอบนะคะ เดี๋ยวก็ทำได้ งอขาซ้ายเปิดสะโพก เยอะๆ แล้วค่อยๆหย่อนส้นเท้าซ้าย พร้อมกับยกแขนซ้าย อ่า ประมาณนี้ มือไม่ถึงพื้นไม่เป็นไร ดันสะโพกขึ้น นะ หายใจเข้ากลับมา หายใจออกสอดขาซ้ายเข้าใต้ขาขวา ยกแขนขวา ยกสะโพกยืดหัวไหล่ขึ้นไป หายใจเข้าวางมือ สุนัขก้มหน้า แล้วค่อยๆเดินเท้ามาหามือค่อยๆใครเวียนหัวเอาศีรษะขึ้นเป็นอันดับสุดท้าย ค่อยๆยืน เป็นยังไงกันบ้าง อาจจะมี ยากนิดนึงนะคะแต่ก็เอาอย่างที่ครูปูบอกว่าใครได้อยู่ตรงระดับไหนเอาแค่นั้นฝึกบ่อยๆนะคะ ต่อไป ไขว้ ขาขวามาด้านหน้า ไขว้เสร็จสะโพกมันจะเบี้ยวเห็นปะ ไขว้เสร็จบิดสะโพกกลับมาให้ตรง ให้ตรงมาด้านหน้าอ่ะนำมือมาประสานกันไว้พลิกหงายฝ่ามือขึ้นอย่างนี้หายใจเข้า ยืดขึ้นเห็นไหมนอ เห็นไหมนออ่าประมาณนี้ หายใจออกดันก้นไปด้านหลังดันอกยืดหลังมาด้านหน้า ประมาณนี้ ทำหลังให้แบนยืดหลังให้ยาวขาตึงไว้ สไลด์ไขมันน่องต้นขาสะโพกหายใจเข้าใหม่ หายใจออกพับตัวลงมา อ่ามือไม่ถึงไม่เป็นไรขอขาตึงไว้ไม่ถึงก็อยู่อย่างนี้ไป ใครถึงก็วางลงประสานมืออยู่นะคะพับตัวลงไป ดันเข่าโด่งดันก้นขึ้นให้ขาตึง หายใจเข้าเงยหน้าดันแขนกลับขึ้นมา หายใจออกนะคะอ่าหันให้ดูด้านหน้าเอียงตัวไปทางขวา ยืดสี่ข้างทางด้านซ้าย นะขาตึงไว้ ดันแขนขึ้นยืด มองลอดใต้ท้องแขนซ้าย ตามองเพดานไว้ หายใจเข้ายกตัวแล้วหายใจออกคลายเปลี่ยนข้าง ซ้ายไขว้มา บิดสะโพกให้ตรง เหมือนเดิมประสานมือหายใจเข้ายืด หายใจออกดันก้นไปด้านหลังดันอกยืดหลังไปด้านหน้าพับตัวมา ยืด ค้างไว้สักครู่หนึ่ง ท่านี้ช่วยจัดปรับกระดูกสันหลังของเราให้อยู่ในแนวที่ถูกต้องนะคะช่วยยืดกระดูกสันหลังของเรา หายใจเข้าแล้วหายใจออกค่อยๆพับตัวลงมา อ่า ไม่ถึงไม่เป็นไรขอขาตึงไว้ ใครที่พับตัวเข้าไปได้ก็พับเข้าไปเลย ใครที่ไม่ไหวเงยหน้ายืดอกไว้ก่อน หายใจเข้าดันแขนขึ้นกลับขึ้นมา หายใจออกเอียงซ้ายขาตึงอึบยืดสีข้างขวา มองลอดใต้ท้องแขนขวา ตามองเพดาน หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมา แล้วหายใจออกคลายท่า อ่า เป็นไงนะคะ เริ่มเหนื่อยแล้วใช่ไหม <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะไหว้เป็นเซตไหว้พระอาทิตย์นะคะ ปิดท้าย นะท่าต่อไป เอาหลังเท้า ซ้ายขึ้นมาขัดเข่าขวาล็อกนี้ไว้เหมือนไขว่ห้างอะ เอาหลังเท้าล็อกเข่าไว้อ่ะ แล้วพนมมือกลางอกหายใจเข้าให้ลึก หายใจออกค่อยๆงอเข่าถอยก้นไปด้านหลังย่อ อ่าย่อ แค่นี้พอ ใครไปต่อได้วางมือลง กระตุกขาใครไปต่อไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะอยู่ในท่าย่อแล้วคลายท่าได้เลย ใครวางได้วางเงยหน้าไว้ ยืดอก สำหรับคนที่ไปต่อได้นะแล้วลดขาซ้ายลงหายใจเข้ายกขาซ้ายไปด้านหลังกระตุกขาขวาขาเหย่งมือเงยหน้าดันอกยืดหลังออกมาเดี๋ยวหันข้างให้ดู แบบนี้ ใครมือไม่ถึงเดินมือไปข้างหน้าได้อ่ะให้วาง นะเอาเท่าที่ใครถึงแล้วก็ถอยมาให้เท่ากับปลายเท้าเงยหน้ายืดอก หายใจเข้าวาง หายใจออกยืน ต่อไปเปลี่ยนข้าง หลังเท้าขวาขัดเข่าซ้าย ใครพับตัวลงไปไม่ได้ไม่เป็นไรนะ เอาเข้าแค่นี้ก่อนล็อกเข่า แค่นี้พนมมือหายใจเข้าหายใจออกย่อใครไม่ได้วางมือไม่ได้เอาแค่นี้พอ นะคะเอาเท่าที่ตัวเองไหว อ่าเอาแค่แค่นี้พอนี่กระชับก้นต้นขาสะโพกนะใครไปต่อได้ค่อยๆวางค่อยๆวาง กระตุก อ่าพับตัว ใครมือไม่ถึงเดินมือไปแล้วใครเหย่งมือเงยหน้า ลดขาขวาแล้วยกขวากระตุกขาซ้าย เงยหน้ายืดอกไว้ ตึงมากตึงมาก หายใจเข้าวาง แล้วหายใจออก ยืน เหนื่อยไหมคะ <laughs> เหนื่อยไหมอ่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ใครที่ยังไม่มีพื้นฐานเอาอย่างที่ครูปูบอก ไม่ต้องไปฝืนนะเพราะว่าถ้าฝืนมันอาจจะมีแบบ กล้ามเนื้ออักเสบปวดเมื่อย มากนะจ๊ะใครทำได้ก็ทำตามได้เลย สวัสดีค่ะ อ่าครูปูโยคะเพื่อสุขภาพนะคะอ่าใครที่ได้ดู วิดีโอข้างต้นเป็นแค่ตัวอย่างนะคะเป็นแค่น้ำจิ้มให้ดูนะถ้าใครอยากฝึกต่อนะคะอ่าสนใจอยากฝึกต่อเต็มๆหนึ่งชั่วโมงเต็มนะคะเป็นท่าต่อเนื่องนะลงคอร์สออนไลน์นะคะเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนี่คือบางคนถามว่าครูปูเรียนออนไลน์นี่มันคือยังไงเรียนใน Facebook นะคะกลุ่มปิดก็คือ อ่าชำระเงินเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วนะคะ ครูปูจะส่งลิงก์นะคะให้เข้ากลุ่มนะคะอ่าแล้วทีเนี้ยเข้าไปดูในกลุ่มได้เลยนะคะก็ในกลุ่มเนี่ยก็จะมี วิดีโอทั้งหมดโยคะเนี่ยพื้นฐานห้าวิดีโอเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น เคลื่อนไหวร่างกายตามลมหายใจนะคะเน้นยืดเหยียดนะคะแนวผู้สูงวัยนะคะใช้เชือกหรือก็จะมีอันอีกอันนึงก็จะเป็นโยคะแนวลดน้ำหนักกระชับสัดส่วนนะคะสำหรับสาวๆที่อยากจะลดน้ำหนักคืออยู่ในห้าวิดีโอเนี่ยมีครบหมดเลยดูได้ทั้งครอบครัวนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้สูงวัย เด็กๆนะคะฝึกได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคือมันคุ้มสุดๆตรงที่ว่าวิดีโอที่ครูปูลงให้ห้าวิดีโอเนี่ยจะไม่มีการลบ เข้าไปดูได้ตลอดเวลาเข้าไปดูตอนไหนก็ได้ว่างจะเข้าไปดูกี่รอบก็ได้อ่าดูได้ตลอดชีพเลยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนี่คือตลอดชีพเลยนะคะแล้วก็เราเนี่ยสามารถต่อเข้าสมาร์ททีวีเนาะเจาะเข้าจอทีวีใหญ่ๆเนี่ยเปิดดูได้ ทั้งครอบครัวนะคะคือช่วงนี้บางคนที่ไม่กล้าออกไปยิมเนาะไม่กล้าออกไป ออกกำลังกายข้างนอกนะคะด้วยที่ว่าอาจจะกลัวติดไข้หวัดอะไรช่วงนี้ที่มันกำลังระบาดอยู่ก็เราก็อยู่ในบ้านแล้วเราก็ออกกำลังกายได้นะคะดูแลสุขภาพร่างกายตอนนี้ดีกว่าเนาะดีกว่า มาทำกายภาพบำบัดทีหลังที่เราเป็นไปแล้วแล้วเราก็มา จะค่อยมาดูแลรักษาร่างของเรานะคะดูแลตั้งแต่ตอนที่มันยังไม่เป็นอะไรใครที่ปวดตึงคอบ่าไหล่เป็นออฟฟิศซินโดรมนะคะฝึกได้เลยปวดเอวปวดหลังปวดขาปวดเข่าฝึกตามได้เลยค่ะทั้งห้าวิดีโอนี้ถ้าไม่ยากจนเกินไปนะคะลองดูนะครูปูให้ห้าวิดีโอนี้ฝึกได้ตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะแล้วก็พัก เสาร์อาทิตย์ได้นะคะเราตื่นมาตอนไหนว่างตอนไหนอยากจะทำตอนไหนเอาเท่าที่เราสะดวกเลยมันสะดวกตรงนี้แหละคือมันอยู่ที่บ้านแล้วมันก็ทำได้ไปเที่ยวไปไหนก็ทำได้หมดทุกที่ใช่ถ้าเรามีอินเทอร์เน็ตนะคะอ่า ก็สนใจทักแชทมาได้นะคะที่เพจครูปูโยคะเพื่อสุขภาพนะคะทักมาได้เลยนะคะถ้าใครสนใจเนาะอ๋อสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ